นี่ไงเส้นสีแดงนี่คือเส้นที่เขาไว้ให้จักรยานถีบนะเราก็ตามเส้นสีแดงไปเรื่อยๆ นี่ไงเขาบอกว่าเลี้ยวขวาไปตรงนี้อีก450 เมตรถึงแล้ว
เพื่อนครับ มันมาได้จริงๆนะครับการมาเที่ยวญี่ปุ่นแบบนี้นะครับตามแผนที่ที่พวกเราเนี่ยเดินทางมาตลอดเพราะผมเองมาครั้งแรกขี่จักรยานตามทางที่มันมีตลอดทางเนี้ยปลอดภัยด้วยมาง่ายด้วยที่สำคัญไม่หลงนะฮะ
ใช่เพราะว่ามันจะมีป้ายบอกอย่างเงี้ยเป็นจุดๆเลยแล้วก็ขับแล้วก็มองป้ายไปเรื่อยๆถึงแน่นอน
แน่นอนไปต่อ
ไป โอ้ยถึงแล้วหลังนี้ชัวร์มีจักรยานจอด
มันก็จอดเลยจอดเลยโอ้คูโอ้คู
โอ้ หลังนี้ใหญ่นะเนี่ยลองเข้าไปดูข้างในดีกว่า
อ้าวเนี่ย
โอ้ใหญ่ ฮะ
ไดเมียวคืออะไรลองเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ถ้าเกิดว่าจะเรียงตามยศถาบรรดาศักดิ์นะบนสุดเลยก็คือโชกุน
ใช่
โชกุนก็คือเหมือนกับเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเงี้ยตอนนี้ลงมาก็จะเป็นไดเมียวไดเมียวก็คือเจ้าเมืองผู้ว่าของแต่ละจังหวัดของแต่ละเมืองพอลงมาจากไดเมียวก็คือเป็นซามูไรก็คือเป็นทหารของประจำแต่ละคนคนนี้เนี่ยเขาก็เป็นไดเมียวของเมืองซากุระซิตี้แห่งนี้ไงบ้านเขาก็เลยดูใหญ่โต
อืม ผู้ว่า จริงเหรอเขาบอกว่าคนนี้เขาอะไรนะอยู่ช่วงคาบเกี่ยวยุคอะไรหมายความว่าไง
มโหฬารใช่ เคยดูหนังเรื่องลาซามูไรไหมล่ะ
เคยดู
ก็คือหลังจากที่จะเปลี่ยนจากซามูไรไปเป็นทหารเนี่ยซามูไรบางส่วนเขาก็รู้สึกว่าไม่ยอมรับยังไงถ้าเกิดจะตายเนี่ยเขาต้องตายแบบซามูไรเขาไม่มีทางที่จะตัดเขาที่ตัดจุกเห็นไหมตัดจุกตรงนั้นเนี่ยเขาจะกลายเป็นคนธรรมดาทันที
อืม ใช่ อืม
เขาก็จะไม่ยอมเขายอมตายด้วยดาบก็คือต่อสู้ระหว่างสมัยใหม่ก็คือปืนแล้วก็ต่อสู้ด้วยดาบของซามูไรใครที่
อืม อืม
ยอมรับ การเปลี่ยนแปลงก็รอดตัวไปส่วนใครที่ไม่ยอมรับจะสู้ด้วยดาบก็สู้แล้วก็ตายในที่สุดตอนนั้นเนี่ยจักรพรรดิเขาก็เลยต้องยอมคิดที่จะเปลี่ยนจากซามูไรเนี่ยกลายไปเป็นยุคทันสมัยก็คือต้องใช้ปืนแบบทั่วโลกที่เขาใช้กัน
อืม อืม อืมอืมอืม
ไม่งั้นเนี่ยประเทศเราอาจจะแพ้สงครามได้
อืมเสียเปรียบคนอื่นเขาเป็นที่มานั่นเองนะครับกับยุคลาสซามูไรไปดูข้างในดีกว่าบ้านหลังนี้อยู่สองสมัยเลย
ใช่แล้ว ใช่
อุ้ม บ้านหลังนี้สวยสุดที่เราดูมาวันนี้นะใช่
หลังนี้แหละเขาเป็นหลังที่แบบว่าถ่ายละครถ่ายหนังเยอะมากเลย
ไม่น่า โอ้พี่อุ้ม
ฮะ
ผมเชื่อพี่เลยจริงว่าเมื่อก่อนคนญี่ปุ่นใช้เรียกกับพี่อะ
เอ้าก็บอกแล้วว่านี่มันบ้านฉัน
พี่มันเดินเหนื่อยดิพี่มันเดินไหน
นี่อ่ะ มันแน่นอนอยู่แล้วเดินมาก็รู้อยู่แล้วอันนี้มันบ้านพี่เด็กขัดหม้อข้าวอย่างแกต้องไปอยู่ข้างหลังบ้าน
เห็นไหม ผักก็ไม่ชน โอ้เกิดผิดยุคจริงๆนั่นเลย
ห้องนี้น่าจะเป็นห้องที่แบบว่าเวลามีอะไรสำคัญสำคัญเนี่ยรับราชองค์การเนี่ยเขาก็จะมานั่งตรงนี้แล้วก็ประกาศเลยทางการบอกว่าแล้วก็พวกซามูไรก็นั่งเรียงแถวกันตรงนี้ใช่
ประชุมใช่ไหมเหมือนที่ประชุมห้องโถงหลักประจำบ้านนี่
โอ้โห นี่
อะไรครับ
ถ้าไม่รวยจริงนี่ไม่ได้เลยนะไม่มีอันนี้เลยนะปกตินะบ้านคนญี่ปุ่นใช่ก็จะมีเป็นประตูที่มีกระดาษอันนี้เขาเป็นกระจกแล้วเป็นกระจกแบบทำมือด้วยลองสังเกตดิมาดูดิมันจะไม่เรียบมันจะเป็นเหมือนกับลายน้ำ
ทำไมอ่ะ ประตูกระดาษ เหรอ ทำมือเหรอเนี่ย
ใช่อันนี้กระจกแบบ handmade เลย นี่ไหนแกมารับคำสั่งราชองค์การแบบนี้ดิ
เอาเลยเอามา
ตอนนี้ มีคำสั่งว่าให้นายขัดหม้อข้าวไปเป็น ซามูไรออกรบคืนนี้เลยฮ่าฮ่าฮ่า
เว
เอาหัวหมามาตัดคนละเรื่องแล้ว
เฮ้ยคนละเรื่องกันแล้วเฮ้
โอ้โหเนี่ยเดินดูบ้านเขามาตั้งนานคนนี้แหละเจ้าของบ้าน
จริงเหรอใช่ หนาวจังดูเลยดูเลยพี่
อ้าวก็นี่ไงเดี๋ยวที่ต่อไปไงพี่ว่าตอนนี้มันก็เย็นแล้วอ่ะเดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับแรมดีกว่า
ดีเลยผมมาหิวแล้วตอนเนี้ยอยากทานอะไรอุ่นๆอร่อยๆแล้วกลับมานอนพักที่โรงแรมแล้วอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวกำลังหาอยู่เรากำลังจะไปแถวแถวตัว
เดี๋ยวนะ
F
ได้ครับเดี๋ยวไปตัว F นะครับ
ใช่
เพื่อนๆทางบ้านครับถ้าดูพวกเราอยู่นะฮะดูเราผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนเที่ยวแบบเราตอนนี้เพื่อนก็หิวเหมือนที่ผมหิวแล้วครับเพราะพวกเราเดินทำพร้อมๆกันนะครับดังนั้นจำร้านเอาไว้จำจุดที่เราจะไปไว้ถ้าเพื่อนหิวไปร้านเดียวเราเลยครับ ไปไงอ่ะ
เร็วดิตาม
โอ้ยติดมอเตอร์อีกแล้วเหรอ
แน่นอนสตาร์ทเครื่อง โอ้โห
ใช่เปล่าเฮ้ยอย่าออกก่อนดิพี่โกงเฮ้ยอย่าออกก่อนดิเอ้า
ต่อให้เลย เข้ามาเร็วโอ้ยอุ่นหน่อย
โอ้
ไฮ
ย
โอ้ยเมื่อตอนกลางวันเรากินอะไร จำได้ปะ
แน่นอน อูด้ง อูด้งนะครับผมจำได้
วันนี้ก็ยังเป็นงานเส้นอยู่
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวให้กินอีกแบบหนึ่ง
กินอะไรวันนี้ อะไร
ก็คือโซบะนั่นเอง
โซบะที่บอกว่าทำจากอะไรวีดนะ
บัควีด
บัควีด
เดี๋ยวดูเมนูให้
โอ้
โอ้ย
อิจฉาเลย โอ
โอ้ย
้ ยเจ๊ตักไงอะ
ช้อนเป็นอย่างนี้แหละอันนี้คือช้อนไว้สำหรับกินโซบะ
เหรอ
มันจะใหญ่ๆอย่างนี้เลย
โดยเฉพาะเลยเหรอ
ใช่อันนี้นี่เขาก็จะมีเหมือนกับเป็น
ผักโรยต้นหอมญี่ปุ่นปะ
ใช่ต้นหอมญี่ปุ่นถ้าเกิดว่าใครชอบก็โรยไปถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เอา
โรยผมชอบโรยก่อนแล้วกัน
เอาเลย
ก่อนอื่นเลย
ถ่ายรูปก่อนพวกเรา
เดี๋ยวผมขอก่อนเลยครับ รูปก่อน รู้สึกหน้าตาดีขึ้นอีก3 เท่าขอเลยฮะลองชิมก่อนซุปน้ำซุป น้ำซุปอร่อยมาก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 จริงๆ
เป็นไงเป็นไง มาตาพี่มั่งโอ้ เอาแบบซูดนี่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับโซบะบ้างหรือเปล่า
บอกได้เลย ไม่รู้พี่
โอ้มาเติมความรู้กันอีกสักหน่อยนะคะเพื่อนๆก็คือโซบะนี่นะถือว่าเป็นอาหารเส้นประจำบ้านของคนญี่ปุ่นเลยเพราะว่าตรงสมัยที่เกิดสงครามโลกนะอันเนี้ยมันเป็นอาหารที่ให้พลังงานเป็นอาหารที่ราคาถูกแล้วก็เป็นอาหารที่ทำง่ายในหนึ่งมื้อ้เนี่ยรัฐบาลเขาก็จะบอกไว้เลยว่าในหนึ่งวันมี3มื้อใช่ไหมก็ควรจะมีโซบะเนี่ยหนึ่งมื้อ
อืม อ่าฮะ อ่า โอ ใช่ อย่างน้อยโอเคงั้นผมจะเป็นคนญี่ปุ่นกินทุกวันเลยอร่อยมาก
ถ้าเพื่อนๆตามอุ้มมานะคะก็มาเที่ยวแถบชิบะนี่มาเลยร้านโบชูยะแถบเมืองซากุระซิตี้ค่ะ ありがとうございます。ごちそうさまでした。
ありがとうございます
ปะเดี๋ยวเรา
อร่อยมากเลยอ่ะ
กลับไปที่สถานีกัน
ครับเพื่อนๆครับตอนนี้คือจริงๆต้องบอกว่าอากาศมันเย็นมากประมาณ5องศาพวกเราจะรีบอย่างเร็วนะฮะเพื่อกลับที่ซากุระ station เพื่อจะไปพักผ่อนแล้ววันนี้หมดทริปของเราแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวไปพวกเราเลยรีบกลับไปหนาวมาก
ไม่รออีกแล้ว
เร็ว หนาว
โอ้ยตั้งแต่เช้านะคะ อุ้มก็พาเพื่อนๆเที่ยวมาทั้งวันเลยจนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาอีก15
ครับ
นาที2 ทุ่มแล้วโอ้โหเป็นไงบ้างน้องนะ
ครับผมครับ หมอวันนี้นะครับผมได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นการใส่ชุดซามูไรผมอยากใส่มาตั้งแต่เกิดและมีการขี่ยานไฟฟ้าเที่ยวรอบเมืองชิบะไปดูความเป็นอยู่ของญี่ปุ่นสมัยก่อนหมู่บ้านซามูไรรวมถึงไปอยู่บ้านดันเมียวด้วยเรียกว่าโอ้ยคุ้มมากๆเลย
เที่ยววันนี้ ชอบใช่ไหม
ชอบมากครับ
งั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่พาเที่ยวต่อ
ครับผมดี
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ อุ้มก็จะพาเพื่อนๆกลับไปที่โรงแรมจำได้เปล่าว่ามายังไงก็คือตอนนี้นะเราอยู่ที่สถานีซากุระ
ครับ จำได้
station ใช่ไหมคะ เราก็จะนั่งรถไฟกลับไปที่สถานี JR นาริตะ station แล้วก็เดินไปที่โรงแรมนิดเดียวเองก็ถึงแล้ว
ครับ ถูกต้องแล้วนะครับอย่าลืมนะครับติดตามพวกเราสองคนได้ที่ MAJIDE Japan
มาจิเดะเจแปนญี่ปุ่นคุณก็เที่ยวได้จริงค่ะ
ครับผมครับทาง Bang Channel นะฮะช่องของคุณใจรุ่นเจเนอเรชั่นนะครับ 4 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่งทุกวันพฤหัสบดีนะครับส่วนตอนนี้นะครับเราสองคนขอตัวกลับโรงแรมไปพักผ่อนก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ ไปแล้ว
ไปเร็ว